สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งหนึ่งนะครับ ช่องนี้สำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้สำหรับคนที่ชอบ Premier League และสำหรับคนที่รักนิวคาสเซิลนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตลาดการซื้อขายที่อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนัก แฟนๆหลายคนก็คงคิดว่าทำไมทีมที่รวยที่สุดในโลกอย่างเราเนี่ยไม่สามารถทุ่มเงินซื้อนักเตะดังๆ แบบทีมใหญ่แบบแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีได้ ก็คำตอบนะครับอยู่ที่กฎ PSR ของ Premier League ด้วยการกำหนดการใช้เงิน วันนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าปัญหาอุปสรรคของนิวคาสเซิลเนี่ยต้องเจออะไรมั่ง และนิวคาสเซิลก็จะผ่านพ้นข้อจำกัดนี้ไปได้อย่างไร โอเคนะครับ ไปพูดคุยกันเลย PSR หรือ Profit and Sustainability Rules นะครับ คือกฎที่ Premier League ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2013 เพื่อให้สโมสรดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนและไม่มีปัญหาการเงินในอนาคตนะครับ เรามาดูกันว่ากฎนี้มีหลักการอะไรมั่ง ข้อหนึ่งก็คือสโมสรสามารถขาดทุนได้ไม่เกิน 105 ล้านปอนด์ในระยะเวลา 3 ปี ข้อ 2 เงินที่ใช้ในการซื้อขายนักเตะเนี่ยและค่าเหนื่อยและค่าใช้จ่ายอื่นๆ จะต้องสัมพันธ์กับรายได้ของทีม เช่น รายได้จากการขายตั๋ว สปอนเซอร์ และลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด กฎนี้นะครับ ไม่เพียงแค่ช่วยป้องกันการล้มละลายของทีมเท่านั้น แต่ยังช่วยรักษา standard ของ Premier League ไว้สำหรับนิวคาสเซิลของเรานะครับ แม้ว่าจะมีเจ้าของอย่าง PIF หรือ Public Investment Fund ของซาอุดีตอนนี้ที่ทำให้ทีมของเรากลายเป็นทีมที่ร่ำรวยที่สุดหนึ่งในทีมที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่เงินทุนที่เรามีก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้เงินได้อย่างอิสระ เพราะ PSR จำกัดการใช้เงินที่เกินกว่ารายได้ของสโมสร ก่อนการ Take Over เนี่ยทีมของเรามีรายได้จำกัดมาก รายได้จากการขายตั๋วในเซนต์เจมส์พาร์ค รายได้จากการถ่ายทอดสด รายได้จากสปอนเซอร์ที่ส่วนมากยังเป็นบริษัทในท้องถิ่นซะส่วนใหญ่นะครับหลังการ Take Over แม้ว่าเราจะมีเงินจาก PIF เข้ามาเนี่ย แต่กฎ PSR ก็ทำให้เราต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกินเพดานที่กำหนดเอาไว้ หนึ่งในปัญหาที่เราต้องเผชิญคือการเลือกซื้อนักเตะนะครับ เราไม่สามารถจ่ายเงิน100 ล้านปอนด์แบบแมนซิตี้หรือเชลซีได้ ทำให้เราต้องพึ่งพาการขายนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานมาช่วยเพิ่มงบประมาณนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่น การที่ขายแอนเดอร์สันออกไปให้ Nottingham Forest ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้อยากขายเพราะเป็น นักเตะที่ขึ้นมาจาก ทีมเยาวชนนะครับ นักเตะ เราก็ได้เซ็นนักเตะที่เราสามารถเซ็นมาได้อย่างเช่น อีแซค บรูโน่ ซึ่งเป็นการเสริมทัพที่คุ้มค่าและก็สอดคล้องกับข้อกำหนด PSR แต่ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการพัฒนาทีมของเราให้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับทีมใหญ่ได้ในทันที แล้วเราจะข้ามข้อจำกัดนี้ไปได้อย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่ทีมกำลังพยายาม ทำเพื่อเพิ่มรายได้ของสโมสร สิ่งแรกเนี่ยก็คือเพิ่มรายได้จากสปอนเซอร์นะครับ เราก็ต้องหาสปอนเซอร์ระดับโลกเข้ามา เช่นการเซ็นสัญญากับแบรนด์ระดับโลกเพื่อช่วยเพิ่มรายได้ให้กับทีมนะครับ ข้อ2เนี่ยก็คือการพัฒนาเยาวชน ถ้าเราสามารถดึงศักยภาพของนักเตะเยาวชนมาใช้งานได้เนี่ย จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อนักเตะใหม่แน่นอน ข้อ3นะครับ ก็ต้องขยายฐานแฟนบอลทั่วโลก ก็ได้เห็นว่าทำไมบางที ทีมเราก็ไปทัวร์ ทั่วโลกอย่าง ในเอเชียหรือในอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับ เหตุผลก็คือต้องการขยายฐานแฟนบอลตอนนี้ เพราะว่าเราสามารถเพิ่มรายได้จากการขายสินค้าเช่นเสื้อแข่งของที่ระลึก แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ ขายนักเตะที่ไม่ได้ใช้งาน การปล่อยนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมเนี่ยจะช่วย เพิ่มงบประมาณสำหรับซื้อนักเตะใหม่ที่เหมาะสมนะครับ แม้ว่าข้อจำกัดทางการเงินของ PSR เนี่ยทำให้เราต้องอดทนแต่ได้มองเห็นอนาคตที่ น่าจะสดใสสำหรับทีมของเราอยู่ ด้วยการมีทรัพยากรที่ยอดเยี่ยมและการพัฒนาที่ชัดเจนนะครับนิวคาสเซิลจะกลายเป็น หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลก และคำถามตอนนี้ก็คือ เราควรเสริมตำแหน่งไหนบ้างและใครคือนักเตะที่เหมาะสมที่สำหรับนิวคาสเซิล มาคุยกันในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ โอเคนะครับถ้าสนุกกับวิดีโอนี้ถ้าได้ มีความรู้ใหม่ๆอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ ถ้ามีใครมีคำถามอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับไปละ